ใส่ชุดนักเรียนเนอะ นี่ไปโรงเรียนนะเนอะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีสวยๆก่อน นี่นี่ สวัสดีสวยๆก่อนเออเก่งมากเก่งมาก อู้สวัสดีสวยๆก่อน เออนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่งมองมาทางนี้หน่อย นิ่งนิ่งไปโรงเรียนนั่นนะจ๊ะ เออถอดก่อน เออ เออเอามาเอากระเป๋ามานี่ เออนิ่งนิ่ง เออ ถอดได้ไหมถอดเป็นไหม
ได้
นิ่งถอดเป็นไหมเออ ไปโรงเรียนนั่นนะจ๊ะนิ่งนิ่งใส่ ใส่ชุดนักเรียนกันนะจ๊ะอู้ไม่ใส่ชุดนักเรียนอ่ะ
ยังไม่ใส่ค่ะ
เออ
เจ้าของผู้ทับบอกนะจริงๆอ่ะ
ไม่ใส่ชุดนักเรียนแล้วนะ